สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่ไอด้า Channel ตื่นแต่เช้าก็ทุกมื้อเด้พี่น้อง เห็นตะเว็นกำลังโผล่ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อ สุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิได้กลับเอ่อประเทศเช็กแล้วพี่น้องวันหยุดก็เบิดแล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็สิพาน้องไอดาไปอาบน้ำพี่น้อง อู้นเพิ่นย่างลงไปพุ่นละ ข้างล่างพุ่นละพี่น้อง ย่างลงไปแค่สามสี่นาทีนี่แหละพี่น้อง พาน้องไอดาอาบน้ำเสร็จแล้วก็สิไป ซื้อปลาเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเบิ่งปลาว่า มื้อนี้สิมีปลาสดบ่ ถ้ามีปลาสดแม่ดาก็สิซื้อมาเฮ็ดปลาแดดเดียวกลับไปกินที่ประเทศเช็กเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิพาน้องไอดาไปกินพิซซ่า กินไอติม สารพัดสิไปพี่น้องเอ้ยน้องไอดา ก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของแม่ไอดาหน่อยเด้อจ้า ไปลูกไปดู ไปดูปลาก่อน ไป ไปไปไปเดินไปเดินไปเดินไป นี่พี่น้องร้านเอขายปลาสดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาขึ้นมาขายสดๆเลยนี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่แม่ดา เห็นเพิ่นมาส่งปลาใหม่ๆก็เลย ไปซื้อปลามาเฮ็ด แดดเดียวกลับไปกิน กลับไปกินไอ้ บ้านเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะอยากได้หลายก็นี่อยู่แต่วัน มันบ่มีเหมือน หม่องตากเนาะพี่น้องมัน พอดีเห็นอันสั้นนี่อยู่ในไอ้เตาอบ เครื่องอบเพิ่นก็เลยเอามา โอ้ยได้ส่ำนี้ก็ดีคักแล้วเนาะพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะออนสะออน พุ่นน่ะ แดด แดดคักแดดแน่ สิได้ปลาแดดเดียวกลับบ้านไปกินนะพี่น้องเอ้ยกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เบิ่ง เจอแล้วร้านร้านพิซซ่าที่ตามหามื้อนั้นน่ะพี่น้อง นี่แหละ พิซซ่าโบราณนี่เตาอบเพิ่น นี่เป็นยอดเตาอบ เป็นร้าน ได้กินแล้วพี่น้อง พิซซ่าใส่ใจ <laughs> ที่มื้อนั้นมาแล้วมันปิดเนาะพี่น้องบ่ได้กินมื้อนี้ได้กินแล้วพี่น้อง พิซซ่าเตาอบโบราณที่มีมานาน ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ในหมู่บ้านน้อยๆได้กินแล้วพี่น้อง
Kolik je euro za mý hodinky? Za ty račky?
čtyřicet.
Takže to není se... Jo,
No.
je to hodně.
อร่อยไหมยี่กู
อร่อยครับ
ไอ้ด้าครับแซ่บมากไหมลูก
แซ่บมากครับ
โอ้เต็มปาก คุณพ่อแซ่บไหมคะคุณพ่อ อร่อยครับคุณพ่อคุณน่ะ อืม เป็นยังไงมั่ง พิซซ่าไอด้า น่า
No. Je to v pořádku. Nic tomu nechybí.
To je dobrý.
Je to tak wszystko čau.
ได้เวลาเก็บปลาแล้วพี่น้อง ปลาแดดเดียวของแม่ไอดาแห้งดีคักพี่น้องเอ้ยแดดดีดี อืมพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก ไอดาก็สิเก็บ ปลาใส่ถุงแพ็คเรียบร้อย แล้วก็เก็บเสื้อผ้า เตรียมกลับ บ้านกลับประประเทศเช็กแหละเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ไปเจอกันอยู่ประเทศเช็กเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ บัดนี้แม่ดาก็สิกลับไปสู่งานต่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หัวซักหัวขวมล่างสวมผู้เดียวงอกงอกอีกแหละพี่น้องเอ้ย ความสุขวันหยุดของเราก็หมดลงแล้ว กลับไปสู่งานต่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ไอดาก็สิจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเจอกันอยู่ บ้านเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย